Oh my god Oh my god เลยในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับคุณผู้ชม All Star X ซึ่งผ่านมาเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ All Star เปิดเมื่อชาติที่แล้วเสร็จ4 ปีที่รอคอย และนี่คือโฉมใหม่ของ All Star นั่นก็คือ Project X กับ All Star X ที่จริง เกมอื่นก็อัปเดตครับวันนี้โอ้คนเล่นเยอะมากครับ200,000โอ้เยอะมาก แต่ก็ยังว่าครับบุญเก่ามันเยอะครับ ก็อย่างแรกเกมมันเปิดวันแรกคนก็ต้องเฮิร์บเป็นธรรมดาครับแต่ก็ต้องรอดูเนาะครับสำหรับผู้เล่นเก่าให้กดไปที่ All Star อันเดิมนะครับแล้วมันก็จะวาร์ปเข้าไปที่ All Star X แล้วมันก็จะให้ของ พิเศษนิดนึงหรือเปล่า น่าจะใช่ โอเค ผมต้องรีบเล่นครับ ก่อนที่เกมบ้านนะมันจะอัปเดตก็คือ Grow Garden นะครับผมก็คือเกมปลูกผักของวัยรุ่น Roblox นะครับ ถ้ามันเปิดผมก็น่าจะเล่นไม่ได้วันนี้เน็ตไม่ค่อยดี เฮ้ย เพลงนี่มัน เพลงที่คิดถึง All Star Shut up อันนี้คืออะไรครับ skin เหรอ อันนี้คือของเข้ามาก็ได้หมดทุกคนหรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าถึงได้ แล้วก็ได้ตัวละครมา 3 ตัวเลยนะ โอ้ god เพลงติดลิขสิทธิ์วันนี้ มี login ด้วยวันที่ 7 ได้ตัวละคร 1 ตัวนะครับ น่าจะ rare ด้วยตัวละครตัวนี้ในอนาคตเนาะ โอ้ เอ๊ะ แบบมันคุ้นๆนะ แล้วทำไมตัวละครผมเป็นอย่างนี้ สภาพผ่านไป 4 ปีนี่หรือว่า All Star X อุ้ยแต่ ทำเล่นไปปิดเพลงก่อน shut up นี่ดิ <laughs> เดี๋ยวผมใส่เพลงของผมเข้าไปเอา เฮ้ย มันคือ map All Star อันเดิมที่เราเคยเล่นเมื่อตอนเกมเปิดใหม่ๆเลยนะครับผม แต่มันสวยขึ้น โมเดลอะไรก็สวยขึ้น แล้วก็ อันนี้ใคร พ่อค้าที่เกษียณอายุ กอด คุณคือใครนี่ โอ้ฉันเป็นผู้ค้าจากโลกอื่น เดินทางในทุกที่ที่ฉันต้องการอ่ะ ตอนนี้ลูกชายของฉันดูแลธุรกิจนั่นอยู่ ลูกชายของคุณคือใคร อ๋อ ลูกชายของฉันรู้จักกันในนามX ใครไม่รู้ ภรรยาและฉันตั้งชื่อเขาด้วยกันน่ะ <laughs> แต่ฉันไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน บางทีคุณอาจจะเจอเขาอยู่ในบางจุด เว้ย อันนี้ผมชอบว่ะ มีตัวละครจากอนิเมะอื่นๆเข้ามาอยู่ใน world ด้วย ซึ่งมันทำให้เราเหมือนได้อยู่ในโลกอนิเมะนะครับ ใช่ครับอนิเมะ ผมชอบว่ะ แต่ UI ไม่สวยไปนิดนะ อันนี้อะไรอะบิงโกเหรอ โอ้ ดู game pass ก่อนเลยครับ มาถึงวันแรกมันก็แน่นอนอยู่แล้วครับหลอกขายของอยู่แล้วครับเว้ย มีของแบบคนไทยด้วย you know แต่ผมแนะนำว่าเกมมันเพิ่งเปิดก็อย่าเพิ่งไปลงทุนจะดีกว่านะ เพราะว่ามันอาจจะไม่บูมก็ได้นะครับเขาอาจจะเฮิร์บแค่ช่วงแรกก็ได้รอสักเดือนก่อนก็ได้เดือน2เดือนอ๋อต้องรอดูว่าฟุตมันอัพบ่อยไหมครับ ไหนดูดิ game pass แต่ละอย่าง โอ้ god เอ๊ะ มีระบบ boost ด้วยเหรอ ระบบ boost นี่คือโคตรโคตรหิวเงินเลยถ้าระบบ boost เนี่ย โอเค วันแรกเรามาดู UI แล้วก็ดู map ไปด้วยกันดีกว่าว่าใน map มันมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องไปดู gameplay ครับ gameplay มันก็อนิเมะ Tower Defense ทั่วไปนั่นแหละ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมาตรฐานของ Tower Defense นะครับ อันนี้ความท้าทายก็น่าจะเป็น challenge ป่ะ เวล 20 บวก โอ้โห แล้วชาติไหนผมจะเวล 20 ครับ อ่ะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกัน เนี่ย challenge จริงๆด้วยนะครับ โอ้ยมัน All Star เดิมนี่หว่า Infinite เนี่ย ป้อมจอมันบูเนี่ยชัดเจนเลยนะคุณผู้ชม <laughs> เนี่ยนี่เราไต่หอคอยไต่อะไรกันเนี่ยครับจัดอันดับตรงนี้โอ้ยมีคิโอราตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีInfinite Wave มาแล้วนะครับเออข้างบนเป็นใครอ่ะ เอ้ย Dark Wing อ๋อ นี่คืออูคิโอราใช่ไหมไม่ใช่กิมจอเนาะเออเมื่อกี้ผมน่าจะเล่นภาษาไทยเหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้ว รอบนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เกมมันมีรองรับภาษาไทยก็เล่นภาษาไทยได้นะครับ อ๋อ มันเป็น raid แบบหาของ EVO ตัวละคร เออ ซึ่งไม่น่าจะไหวตอนนี้ เนี่ย มัน All Star อันเดิมเลยนะครับ แค่มันสวยขึ้นแล้วก็ระบบ warp เข้า warp ออกถือว่าเร็วครับ เออที่ผมให้ผ่าน ข้างบนเป็น quest แดงด้วยอ่ะ มันเป็นใคร อ๋อ ตัวละครจากคิมิโนะไยบะนะครับผม ใช่ปะใช่แหละ ถ้าเรากดสีแดงนี่คือจะเป็น quest นะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมเหมือนกันทุกตัวปะหาของอีโวแล้วไหมก็หาของซึ่งตอนนี้เราตัวละครยังไม่พร้อมนะครับ เอ้ย ตัวละครมันเยอะมากเนี่ย มันทำให้เราเหมือนได้อยู่ในโลกอนิเมะจริงๆเลยนะ มีโคโลด้วยครับ ไม่ใช่โซโลนะ เอ้ย ตัวละครต่างๆ ในนี้มาอยู่ในเกมนี้เยอะมากนะครับผม เฮ้ยแบบผมชอบว่ะ แต่ UI ไม่สวยติแค่ UI อย่างอื่นนี่โอเค ระบบ gameplay ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่แบบถือว่าใช้ได้ครับ มัน All Star เดิมแล้วก็เพิ่มอะไรเข้ามาเยอะมากนะครับ อ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นเลเวลเหมือนเมื่อก่อนใช่ปะเนี่ยใช่จริงนะครับเลเวลเหมือนเมื่อก่อนเลย แล้วตอนนี้เป็น PVP นะครับ PVP มันมีแล้วหรอระบบ PVP เนี่ยมาแล้วหรอ เร็วจังเลย ตรงนู้นก็ story ครับ story ก็เป็นยานฟรีเซอร์เหมือนเดิมเลย โอ้ตรงนั้นผมเห็นแวบๆเป็นโกคูนะครับ โกคูก็น่าจะเป็นของอีโวโกคู อันเนี้ยผมไม่เข้าใจ อันนี้คืออะไร อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อันนี้เมื่อก่อนไม่มีนะครับ อ่ะ เข้ามาเป็นบูมากับทรังนะครับ อ๋อ เป็นชอบ โอ้ skin เหรอ ก่อนนี้ โกโจอันนี้แสบตาไปนิด ว้าววิสวยทำเป็นเล่นไหมครับเอ้ยมันสวยจังเลยนะเนี่ยเอ้ยอิตาโรลีแสบตาไม่เห็นอะไรเลยอุ้ยลูฟี่ลูฟี่สวยจังเลยเอ้ยอันนี้ผมให้ผ่าน อันนี้สวยมาก เป็น skin ของวันพีซภาคอันนั้นนะภาคของเกาะของไอ้ด็อกเตอร์เว็บก้าพังนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วย เนี่ยมันมีตัวละครอยู่ในนี้เยอะมากแล้วมีทางเอ๊ะทำไมทางหน้าตาเป็นอย่างนี้ <laughs> ทำไมทางมันหล่อจังวะ อ่ะมีอควาด้วยนะอควา ไม่ใช่อความารีนนะแต่เป็นเทพน้ำอควาอู้ ตรงนี้ เอ๊ะ นี่มัน โอ้ my god ลูกพี่ที่ได้รางวัลอนิเมะลำดับที่1ซงจินอู เด็กเบียวชอบกันเอ้าก็นี่ครับของอีโวซงจินอูหาตรงนี้นะครับ ซึ่งแปลว่าน่าจะมีตัวละครซงจินอูมาแต่ผมไม่รู้ว่าหายังไง อ่ะเดินต่อครับมีใครอีกมีเกรจาก Fairy Tail ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่ซ่อนอยู่ตรงนี้1คน โอ้เรามาดูดีกว่าว่าเขาใส่ใครมาบ้างคนนี้เป็นอิตาโดรินะครับ อิตาโดริยังอีโวไม่ได้ไอตัวที่ยังอีโวไม่ได้ผมว่าน่าจะยังไม่มี quest ขึ้นบนหัวส่วน quest ที่ขึ้นบนหัวแล้วคือตัวละครที่อีโวได้นะอันนี้คือความเห็นผม อันนี้ก็เป็นที่ warp นะมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้คือผมมาแล้วอันนี้ล่ะ คืออะไรอันนี้คือrobot อันนี้ Go Shop Emote และอันนี้ก็น่าจะเป็นท่าทางใช่ปะ เป็นคนที่มาขายก็จะเป็นตัวละครจาก มันชื่ออะไรนะนักฆ่าจำไม่ได้ละ <laughs> ผมดูได้ตอน2ตอนเอง ก็ emote นะครับแล้วก็เป็น Go Shop Go Shop ก็เป็นป่าไอคโน ก็สวยเอ้ยตรงนี้มันคุ้นๆเนาะมาก่อนใช่ไหมคุ้นๆแหละ <laughs> เข้าไปใหม่ มีอะไรขายบ้างดูเลยดิ Go Shop โอ้ เอ๊ะ <laughs> โคตรคิดถึงเลย EP โอเคส่วนของที่เหลือก็เป็นพวกน่าจะเป็นพวกของ up level นะครับซึ่งไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าก็ มันใส่ตัว EP มาอยู่ก็แปลว่าตัว EP ดีกว่าเดิมมะอันนี้ร้านอะไรเนี่ย โอ้อันนี้Event Shop ใช่ปะผมอ่านไม่ผิดใช่ไหม เรายังไม่มี point นะครับ ไว้ก่อนแล้วกันครับ อ่ะเดี๋ยวเราได้พาดูทีละที่ทีละส่วนกันครับต่อไปเป็นตรงนี้อ๋อตรงนี้ไม่มีนะอันเก่าเป็น อันนี้อะไรเนี่ยของอีวูเหมือนเดิมหรือเปล่า อุ้ย เอ้ยฐานนี้ได้เพชรเยอะนะครับแต่ไม่ได้ของอีวูผมว่าน่าจะปั๊มเพชรตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าปั๊มตรง Infinite ดีกว่า ผมไม่รู้นะอันนี้แต่อันนี้ได้เพชรเยอะนะรอบหนึ่งได้เยอะมากครับแต่ไม่รู้ว่ายากไหมนะ อ่ะแล้วนี่ล่ะ มีเลเวล18นี่อะไรไม่รู้รับล็อกด้วย stat reroll อ๋อเป็นที่รี stat นะ ซึ่งปัจจุบันก็ หายังไงไม่รู้นะครับก็ใจเย็นๆเนาะเกมมันเพิ่งเปิดได้วันแรกนะครับก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ผมก็มา day one ก่อนอันนี้เป็นฟัฟฟี่ ฟัฟฟี่ยังอีโวไม่ได้นะครับ ตรงนี้มี ดีโอได้ดีโออีโวได้นะ หาของอีโวได้นะดีโอ อยู่ตรงนี่นะตรงข้างๆ ที่ อะไรมันชื่อว่า ปิงโกเหรอมันไม่ใช่ปิงโกเนี่ยมันชื่ออะไร roblox อะไรสักบอทนี่แหละ นามิ ยังทำอะไรไม่ได้ครับนามิ โอเค อ่ะตรงนี้คืออะไรครับ ต้องกด E ด้วยนะอ๋อมันคือ robot นะครับอ๋อมันคือที่ reroll นะครับ โอเค นิสัย มีนิสัยอันเดียวที่ดูแลดูโกงก็คือ All Star นะครับผม อันอื่นก็ดูไม่โกงเลย ก็งั้นๆนะ ก็นั่นแหละครับ Tower Defense ทั่วไปเนี่ยมี reroll อย่างเงี้ยชัดเลยที่จริงไม่ควรใส่มานะไอ้ระบบ reroll เนี่ยผมไม่อยากจะมานั่ง AP หา reroll อีกแล้วอะคือมันเหนื่อยอะอ่ะตรงนี้อะไร อ๋อตรงนี้เป็น claim reward นะครับผมก็ถ้าเราได้ตัวละครอะไรก็มากดตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่ล่ะ อ๋ออันเดียวกันสภาพ โอเคอันเดียวกันครับอันเดียวกัน อันนี้ล่ะ อ๋อนี่เป็นที่ซื้อ game pass โอเค มาครับผมระบบ summon โอมีฟีเรนแล้วก็มีโกโจฟีเรนกับโกโจเอาไหนดีครับคุณผู้ชม ผมคิดว่าในอนาคต โกโจมันต้องมีร่างอัปเกรดใช่ไหมเพราะฉะนั้น อ่ะเกินไปครับลืมใส่โค้ดไปเลยเกมนี้มีโค้ดปัจจุบันที่ผมมาเล่นแล้วก็ นั่งดู stream ของสตรีมเมอร์ของเจ้าอื่นไปเมื่อกี้ก็เห็นอยู่2โค้ดนะครับผมก็มีอยู่2โค้ดซึ่งโค้ดแรกเป็นโค้ดอันนี้นะครับ ใส่ไม่ได้ด้วยเวล10สภาพและชาติไหนผมจะเวล10ผมไม่ได้ใส่แล้วครับวันเนี้ยใช่มี quest โค้ด2โค้ดอีกโค้ดหนึ่งเลเวล10อีกโค้ดหนึ่งล่ะใส่ได้ไหม ถ้าใส่ไม่ได้นี่คือเลิกเล่นมึงเก็บไว้เล่นเองเถอะฟุตบ้าบอมาวันแรกมึงจะให้กูเลเวล10อ่ะไหน ดูสิตัวละครข้างๆผมนี่ใครเนี่ยเลเวล3น่ารักจังเลย โอ้ ใครครับเนี่ยแต่ละคน อ่ะ ผมไปก๊อปมาละเนี่ยโค้ดที่2อันนี้นะ โอ้อันนี้ได้ครับได้เมฆสีทองด้วยผมแนะนำว่าได้ reroll มา20อัน ได้ที่สุ่ม skill มาด้วย มา เรามาลองเปิด skin เป็นเมฆนะครับขี่ได้ด้วยแล้วก็มีเมฆสีทองเราขี่เมฆสีทองดีกว่า เป็นเอฟเฟกต์ตอน summon นะครับ ใช่ไหมที่ผมดูเมื่อกี้และอีกอันนึงเป็นเอฟเฟกต์คีย์นะครับส่วนนี้เป็น skin นะครับระบบสุ่ม skin นี่คือAll Star อันเดิมนะครับ เช เอเลน มีอยู่3 skin อ่ะ เปิดได้ทีละ3เปิดหมดไม่ได้หรอ โอ้กอดกอดกอด โอ้ my god โกคู3ตัว อ่ะสองอันสุดท้ายครับ ผมก็ได้ครบแล้วป่ะมันมีอยู่3 skin เอง ได้สิงห์ทองนี่คืออะไรได้ไหม ไม่ได้ครับเคลียร์ อะไรไม่รู้ครับเอาไปอันนี้อะไรไม่รู้ skin of black นะผม โอ้ skill เหรอ skill off เหรอ คืออะไร skill off เป็น off เหรอครับน่าจะมี off ไม่มีระบบ off ด้วยเหรอเหมือนเดิมปะ น่าจะมีระบบ skill tree ด้วยไหมครับ เอาไว้ก่อน มาครับโกโจมีระบบการันตีด้วยนะครับสุ่ม100 ครั้งนะครับ ใช่ปะ100 ครั้ง ก็ รอบละ10ก็ไม่ได้หายากนะผมว่าก็มีระบบการันตีก็ดีครับแต่ไม่รู้ว่าจะเก็บข้ามตู้ได้ไหม โอ้โอ้ โอ้ นี่มัน ใช่ครับมันคือ All Star Upgrade ใช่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  เอาหมดละ โอ้ ได้มาแล้วอิตายูริ โอเค ระบบเกมไม่ใจดีกับผมเลยผมไม่ได้จริงๆหรอ mythic เนี่ยขอ mythic สักตัวดิเกมโอ้ my god เกมดี mythic 1% นะน้อยมากก็ยังว่าละเกมมัน เดย์วัน ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีครับ ระบบ UI แอบลกไปนิดแต่ก็ความลื่นผมไม่ผ่านนะผ่านอยู่โอเคมีเคมออด้วยนะครับมี daily แล้วก็มีออแบบออทั้งหมดด้วยโอเคก็ผ่าน อ่ะซูมอีกรอบนึง mythic โอ้ my god ซาสึเกะรอบที่ร้าน เกมดีจริงๆ อ๋อใช่ผมลืมพูดไปก่อนหน้านี้คือไอของหาอีโวที่ผมไปไล่คุยเมื่อกี้ที่เป็นตัวละครอนิเมะมันเสียหนึ่งอย่างคือมันบังคับให้เราเป็น introvert มากเกินไปครับเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้ แต่บังคับเล่นกับเพื่อนมากเกินไปก็ไม่ดีนะแต่ก็อย่างน้อยก็มีบางด่านที่เล่นกับเพื่อนได้บ้างเถอะ เนาะแพ้แบบ ผมแบบไม่ได้เก่งเงี้ยอยากมีคนช่วยแบกเงี้ย อ่ะมาดูครับว่าตัวละครนี้ตัวละครไหนอีโวได้บ้างนะครับก็มาลองดูจากโกคูนะครับโกคูระดับ epic ไม่ใช่ระดับ legend เนี่ยระดับ rare สามารถระดับไประดับสีแดงได้นะครับ นะครับใช้ของซาสึเกะไม่ได้แล้วนะครับ อิตาโดริก็ไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้ที่ผมไปคุยกับอิตาโดริก็คุยไม่ได้นะครับไม่มีของอีโว ส่วนเบจิต้ามีนะครับ เป็นร่างสู้กับโจบันบูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ ตัวละครอันนี้น่าจะเป็นตัวอนันติแอร์เราใส่ตัวสีแดงเข้าไปนะครับแล้วก็ไข่อีกตัวดิ ซาสึเกะมันจะเก่งนะแต่ผมว่าใส่โกคูดีกว่าไหม ซาสึเกะเรามีแล้วแถมอีโวก็เป็นร่างเดิมอ่ะงั้นก็โกคูเลยนะครับโกคูเรายังไม่มี ไป ครับโกคู ปะ เราจะไปกันละ ต่อไปจะเป็นระบบ gameplay แล้วนะผม เนี่ยครับก็ว้าไปที่ story นะครับ ก็คือยานฟิเซอร์นั่นแหละ <laughs> เมื่อก่อนมันไม่มีระบบวาร์ปใช่ปะถ้าผมจะไม่ผิด ใช่เมื่อก่อนไม่มีโอ้ <laughs> นาย UI โคตรรกเลยรกจัดมีระบบระดับ hard ด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่ายากไหมแต่ได้เพชรเยอะกว่าเดิมนะ แล้วก็ได้ของอันนี้มาถือว่า ดีแหละมีปัจจุบันมีอยู่4ด่านนะครับ เออว่ะ แต่ช่วงแรกผมมั่นใจว่าฟุตมันอัพบ่อยนะเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดได้ไม่นาน แต่ในอนาคตผมไม่มั่นใจเลยว่ะ โอ้กอดเกมค้าง <laughs> อย่าบอกว่าเกมนั้นอัปเดตแล้วนะเว้ยไม่ค้างโอเคมันอาจจะอืดๆหน่อยนะเพราะว่าวันแรกที่มันเปิดคือคนเล่น 200,000 เนาะก็ไม่ธรรมดาครับโอ้ช้า โอเคเดี๋ยวนะผมปิดเพลงไปแล้วไม่ใช่แถมเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วยนะชาดับเดี๋ยวนะ ผมปิดไปแล้วเนี่ยอันนี้หรอ Sound Effect Sound UI Effect อะไรเนี่ย นี่เหรอครับ Sound Effect นี่เหรอไม่ใช่ นี้ เร็วโอเครีบๆเนี่ยเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วย อ๋อก็ โอ้แมปสวยอยู่นะผมว่า แต่ UI ด้านซ้ายอะเอ้ยด้านขวามือเราไม่สวยเท่าไหร่ครับ คืออะไรเนี่ยแจ้งเตือนเต็มหน้าจอเลย ตัดออกไปได้ไหมเมื่อกี้ ไม่ใส่มาได้ไหมคือจะแจ้งเตือนอะไรเยอะแยะ โอ้ แอนิเมชันก็ถือว่า smooth อยู่นะครับ โอ้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยมี skip auto ผมว่าเล่นภาษาไทยดีกว่าครับอะไรไม่รู้เยอะเกินนะ มันมี auto sell ด้วย auto sell ทำไมมึงไม่ให้ตั้งค่าตรงที่ร้านค้าไม่เข้าใจ What do you mean <laughs> ตรงที่ summon ทำไมไม่ให้ตั้งค่าตรงนั้นวะ โอ้แต่ตัวนี้คือวง sad มาก เออเดี๋ยวนะซาสึเกะเป็นตัวตีแอร์เหรอ ใช่ซาสึเกะเป็นตัวตีแอร์นะครับ เฮ้ยแต่ผมชอบท่า summon มาแต่ อยากให้มีเอ้ยแต่อันนี้ก็สวยนะระบบที่มอนตายแล้วมอนล้มนี่ผมก็ชอบ ระบบ summon ลงมาก็ชอบแต่มันเอาออกได้นะครับ แล้วมันก็ปิดได้ด้วยผมคาดว่านะแต่ถ้าปิดได้ก็ไม่ควรใส่มาแต่แรกปะ จริงปะจริงปะจริงจริงจริงถ้ามันปิดได้ก็คือไม่ควรใส่มาแต่แรกนะครับ ที่จริงมันมี mechanic อีก mechanic ใหม่หนึ่งก็คือ mechanic ที่เอามอนมาตีกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมยังไม่มีตัวละครที่มันต่อยกันได้นะครับ น่าจะยกตัวอย่างก็เป็นโกคูกับเบจิต้านะครับ แต่ปัจจุบันผมยังไม่มีเบจิต้าก็ รอไปก่อนแล้วกันไอ้ mechanic นั่นก็รอดูคนอื่นรีวิวไปนะครับสำหรับผมก็ เดย์วัน แค่นี้ก่อนแล้วกันดูก่อนนะครับ ผมกำลังรอลุ้นว่าถ้าเกิดจบด่านแล้วมันสามารถกด next ด่านโดยที่เราไม่ warp ไม่โหลดซ้ำได้ไหม ผมอยากรู้แค่นี้อนิเมะก็ถือว่า smooth นะครับ smooth ใช้ได้เลย ไม่ได้แย่มันปิดได้ด้วยนะครับ แต่ผมก็อยากเห็นของ เดย์วัน ที่มันใส่ให้เรามาดูในวันแรกครับ ผมก็อยากเห็น อันนี้เป็นปิดเอฟเฟกต์นะครับ ปิดหมดได้เลยนี่นะครับ ปิดตรงนี้ก็ได้แล้วก็ปิดออทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ผมก็เปิดไว้นะอยากเห็นนะ แต่ของโกคูปิดก่อน อ่ะเกมคูณ2ก็ถือว่าเหมือนไม่มีคูณ2เลย ผมอยากเห็นคูณ3อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับเกมมันเพิ่งเปิดก็อย่าเพิ่งลงทุนอะไรกับมันมากนะครับผมยังไว้ก่อนครับคูณ3นี่สำหรับคูณ2ผมก็เหมือนรู้สึกเหมือนเล่นคูณ1ปกติเลย ไม่ได้เร็วเกินไปอะไรกัน เกมก็ยังมี15 wave เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมก็ยังแอบมองว่ามันเยอะไปนะ15 wave และปัจจุบันมันเพิ่งเปิดวันแรกก็ยังไม่มีระบบ Skip All Story นะครับ แต่มันก็เพิ่งจะเปิดเนาะ จะให้มีเลยตั้งแต่วันแรกก็เกินไปนะครับ ก็รอดูในอนาคตไปนะครับ วันแรกมันเพิ่งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านนะ แต่ UI ก็แก้สักนิดเถอะ ใช่ UI แก้สักนิดเถอะ มัน ห่วยวะผมพูดจริงๆ UI ผมให้ประมาณ5อะ อย่างอื่นผมโอเคหมดเลย โอเค เวฟ12นะครับ ก็ด่าน1ก็ไม่ได้แย่นะครับ ระดับง่ายนะ ตัว ที่มันให้มาก็ผ่านได้ครับ อ่ะ ตัวเงินเป็นใครก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ปัจจุบันมีตัวเงินยังก็ไม่รู้นะ ผมได้แค่นี้อยู่ หรือมันเหมือนจะมี อิตาโนริอัพเต็มถือว่าวงกว้างนะ แต่ต้นเกมคือไม่ work ครับ สู้โกคูไม่ได้เลย แล้วทำไมไอ อันนี้ผมวางไม่ได้เนี่ย อ๋อ มันต้องวางอย่างนี้เหรอ คือแบบเนินอะเนินมันก็น้อยไปนะ อ่ะ เร็วรีบๆจบไปแล้ว โอเค wave 14แล้วคุณผู้ชม เกมมี15 wave เหมือนเดิมนะครับ คูณ2เหมือนไม่มี แต่ก็เร็วขึ้นนิดนึง ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหมือนเมื่อก่อนไหมที่แบบคูณ3เราเล่นไม่ทันอะ <laughs> ฮะ บอสเกิดแล้วพูดอะไรไม่รู้ด้วยจุดๆๆๆๆมีในเรื่องเป็นของตัวเองด้วยนะครับ เกมนี้ แต่ใครจะสน don't care ถือว่า smooth อยู่นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยเหรอ แจ้งเตือนบอสเกิดนะครับ เป็นล็อบลุจิ โอ้ แรงจัด เลือด 6,800 นะครับ เอาดิ อยากได้เบจิต้าเนี่ย ผมอยากดู mechanic ใหม่อ่ะ เอาดิ เอาดิ ผ่านว่ะ ง่ายอยู่นะครับเกมนี้ น่าจะไปยากตรงที่หาของ EVO อ่ะ ต้องคลิกด้วยนะครับ อ่ะ คลิกไป เลเวลได้ครับ มา เรามาดูกัน มี Return Lobby Replay โอ้โอเค ผ่านนะคุณผู้ชม แต่ต้องมากดตรงนี้ให้เริ่มด้วย ก็ถือว่าดีครับ สำหรับเกม All Star Tower Defense X ถือว่า ให้คะแนนผมให้อยู่ 8 เต็ม 10 ผมหักแค่ UI เลยแค่ 2 คะแนน อย่างอื่นผมให้ผ่านหมดเลย ถือว่าใช้ได้ครับ 4 ปีที่พัฒนามาเรื่อยๆ แล้วก็ปิดไปราวๆเก็บปีหนึ่งเลยมั้ง All Star ที่หายไปจากหน้าฟีดนะครับผม กลับมาเปิดใหม่ผู้เล่น 200,000 ถือว่าตอบรับได้ดีครับ ถ้าเขาอัปเดตบ่อยๆ มีคอนเทนต์ให้เล่นบ่อยๆ ผมก็ว่า น่าจะมีคนเล่นอยู่ครับ ไม่ได้แย่ครับเกมนี้ อ่ะ โอเคผ่านสำหรับผมเล่นแค่นี้ก่อน 20 นาทีแรกสำหรับคลิปแรกนะครับ แล้วผมก็จะไปเล่นหลังไมค์แล้วก็คงไม่มีคลิปอะไรมารีวิวเพิ่มเติมแล้ว ก็ไปรอดูเจ้าอื่นฮะ คือ full power ทำไมเวลาจะเกิดต้องดึงฉาก อันนี้ผมไม่ปลื้ม เพราะถ้าเกิดเราจะ AFK แล้วโดนดึงฉากเงี้ย auto click มันจะรวนนะครับ อันนี้ผมอยากให้แก้ <laughs> ผมเพิ่งเห็น อันนี้ไม่รู้ว่าปิดได้ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมนะ ตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมค่อยปรับภาษาไทยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ 23 นาทีละ นานจัด